สวัสดีครับ อยู่ที่แปลงอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ วันนี้มาตัดท่อนพันธุ์แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ให้ทุกคน อ่าอ่า ได้รับฟังนะก็เล่าเล่าสู่กันฟังนะครับ การตัดอ้อยนะครับ ถ้า เราต้องการที่จะตัดเอาไปทำท่อนพันธุ์เอาไปคั้นน้ำเนี่ย นะครับ แต่ว่าอ้อยในหนึ่งกอเนี่ยมันก็จะโตไม่พร้อมกันมันจะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามโตตามกันมาเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเราต้องการตัดเฉพาะลำที่ต้องการเนี่ย ก็ตัดออกไปใช้ได้ปกติ แต่ว่าเอ้าแล้วไอ้รุ่น ที่มัน มันไม่เท่ากันเนี่ยมันจะ ไอ้ที่โตกว่าจะบังน้องไหมไอ้ที่โตกว่าจะบังไอ้รุ่นที่จะตามมาไหมอย่างเงี้ยแสงจะมีเพียงพอไหมสำหรับรุ่นที่จะโตมา โตตามกันในรุ่นถัดไปจะหงำกันไหมจะทำให้แตกกอได้ดีเหมือนเดิมไหม มันก็จะเป็นแค่บางพันธุ์ครับที่มันจะหงำกันเพราะว่าอ้อยบางพันธุ์เนี่ยมันต้องการแสงเยอะแต่ถ้าแสงลำไรเนี่ย บางทีมันก็ไม่สู้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตรเช่นสุพรรณหนึ่งสุพรรณห้าศูนย์เหลืองเกษตรศาสตร์หกศูนย์ พวกนี้นะครับ มีเสียงมีแสงแค่ลำไรก็สามารถแตกกอได้ดี ได้ดีได้เก่งนะครับถ้าเป็นพันธุ์เหล่านี้นะจากกรมวิชาการที่รับรองแล้วก็ถูกใช้งานกันมา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็คือทดลองจากการใช้งานจริงจากชีวิตจริงจากเกษตรกรจากพ่อค้าน้ำอ้อยจากพ่อค้าพันธุ์อ้อยจากพ่อค้าขายลำอ้อยจากพ่อค้า ขาย เอาไปเคี่ยวทำน้ำตาลอะไรต่างๆนานานะมันผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับแต่ว่าการจัดการของแต่ละคนขนาดแปลง ขนาดเศรษฐกิจขนาด ขนาดโครงสร้าง ขนาด วิธีการ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเขามีกำลังที่จะดูแล สูงมีเครื่องจักรมีทำเป็นแปลงใหญ่มีระบบจัดการที่ดีแต่สำหรับอย่างเราเนี่ยอย่างผมเนี่ย รายเล็กรายน้อยแบบผมเนี่ยนะครับถ้าผมจะตัดเกลี้ยงเลยถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันต้องรออ้อยในรุ่นถัดไปขึ้นมาอีกนานเลยเพราะฉะนั้นผมก็จะเสียโอกาสเพราะว่า ผมจำหน่ายท่อนพันธุ์เป็นหลักใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะเลือกตัดเฉพาะที่ลำที่ต้องการ ลำอื่นผมก็จะเหลือไว้ มันขึ้นมารุ่นถัดไปผมก็สามารถตัดท่อนพันธุ์ได้ต่อนะครับก็คือเราจะได้ใช้ประโยชน์ทั้งหมดเลยจากสิ่งที่อยู่ในกอนะครับจาก มวล จาก ลำอ้อยที่ขึ้นมา ทั้งหมดนะครับไอเศษเล็กเศษน้อยที่ไม่สวยอาจจะสับทำปุ๋ยอะไรไปแต่ผมต้องการทั้งหมดเลยผมจะไม่สับทิ้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะตัดลำเป็นลำนะครับแต่ท่านอื่นเนี่ยอาจจะ มีกำลังเยอะหรือ มีระบบจัดการดีอาจจะตัดล้างกอไปเลยก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ อของความพร้อมของแต่ละท่านนะครับ อ้อยที่จากกรมวิชาการนะครับสุพรรณหนึ่งเหลืองเกษตรศาสตร์หกศูนย์ อ่าสุพรรณศูนย์เนี่ย อันเนี้ยหาแสงเก่ง ตัดลำตัดลำไม่ลำได้นะครับถ้าเราปลูกในมีระยะห่างพอสมควรนะครับอย่างผมเนี่ยห่างหนึ่งเมตรห่าง หนึ่งจุดห้า เมตรอะไรอย่างเงี้ยเราก็มันก็มีแสงที่เพียงพอสำหรับให้รุ่นถัดไปได้โตได้แบบต่อเนื่องนะครับ อ้อยที่สามารถตัดล้างกอได้นะครับก็คือยืนยันจากประสบการณ์ที่ทำมานะครับสุพรรณหนึ่งนะครับเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบ สุพรรณห้าสิบและอ้อยชนิดไหนล่ะที่ไม่ควรที่จะตัดลำไม่ลำ ถามว่าตัดลำไม่ลำก็ได้แต่ว่าไม่ควรเพราะว่ามันจะแตกกอน้อยแล้วก็ลำรุ่นถัดไปมันจะไม่โตมากมันจะรีบ นะก็คือสีสำโรงหนึ่งอ่าเป็นอ้อยที่ชอบแสงมากนะจะไม่ชอบการแบบลำไรนะจะไม่ชอบร่มลำไรถ้าร่มมีแต่ร่มลำไรอาจจะแตกกอน้อยนะครับ อ้าวคลิปนี้ก็ รบกวนเวลาเพื่อนๆไม่มากนะก็มา เล่าให้ฟังนะครับขับรถขับลานั่งสูบบุหรี่ผูกเปใต้ร่มไม้ อ่าผู้เฒ่าผู้แก่สูบยาเส้นก็ฟังเพลินๆไปนะครับอย่าไปคิดอะไรมากเล่าให้ฟัง เพลินๆนะครับ ผมเนี่ย ตัดทุกลำ <laughs> ตัดท่อนพันตัดไปคั้นเนี่ยก็ทยอยเอาไปคั้นนะครับเนี่ย ก้อนไหนหมดก็หมดไปก็ไล่มาก็ตัด อันไหนพร้อมอันไหนสวยอันไหน อ่า ใช้ได้อ่ะก็ตัดนะครับ บางกอก็ตัด มันไม่ขี้มันไม่สวยเนี่ยก็สับทิ้งก็มีอะไรเงี้ยก็ตัดผสมผสไปก็คือ ใช้ได้ตลอดนะครับมาเล็มนะเล็มตัด ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับผมจะไม่ตัดล้างกอเพราะผมเป็นแปลงเล็กนะครับผมเป็น รายย่อยนะครับผมไม่ไม่ได้มีการทำเป็นอุตสาหกรรมเป็นรายใหญ่เป็นพ่อค้ารายใหญ่เหมือนพ่อค้าที่ มีเครื่องจักรมีแปลงใหญ่ที่เขาต้องใช้ระบบดูแลเช่นตัดล้างกอ แต่งตอใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นระบบขนาดใหญ่แต่ของผมระบบขนาดเล็กแต่เรามีการจัดการเรื่องระยะห่างเรื่องช่องแสงที่ลงมาก็ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันก็สามารถ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับ โดยที่ไม่ต้องตัดล้างตอแล้วให้มันขึ้นตอใหม่แบบสมบูรณ์ ก็ไม่ต้องขนาดนั้นเพราะว่า ปลูกเพียงปลูกมีระยะห่างเพียงพอมีน้ำ มีดินที่ดีอ่ามันก็ ลำก็สมบูรณ์ได้เหมือนกันนะครับก็สมบูรณ์เหมือนกัน แต่เน้นเรื่องระยะห่างของหลุมนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตร หนึ่ง เมตรอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้มันชิดเกินหนึ่งเมตรเลยถ้าเราจะตัดลำเป็นลำแล้วก็ให้มันห่างๆหน่อยยิ่งห่างก็ยิ่งดีบางคนสองคูณสองเมตรโอ้อันนี้ยิ่งดีเลยนะครับแต่ว่าก็อาจจะเปลืองพื้นที่หน่อยก็ ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมความสะดวกของแต่ละท่านนะของผมก็ หนึ่งจุดห้า เนี่ยพอพอดีพอดีนะ หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้า ระหว่างร่องก็ หนึ่งจุดห้า ระหว่างต้นอาจจะหนึ่งเมตร หนึ่งจุดห้า บ้าง ก็ ไม่ไม่ผมไม่ได้เอาอะไรวัดนะผมก็กะกะกะเอานะครับ โอเคคลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ อ้อยสุพรรณหนึ่งนะครับ อันนี้ที่เห็น วันนี้ก็มาขุดเง่านะขุดเง่าเป็นท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ ส่งเพื่อนๆนั่นแหละ ก็มีสายน้ำผึ้งกับสุพรรณหนึ่ง ช่วงนี้ขาดตลาด <laughs> ช่วงนี้ท่อนพันธุ์ยังไม่ มันก็ขึ้นมาแล้วครับ แต่ว่ามันมันยังอ่อนไปผมก็เลยขุดเง่าให้ ถ้าตัดเป็นท่อนมันมันจะอ่อนกลัวเพื่อนๆเอาไปปลูกแล้วมันจะมันจะ มันจะย่อยง่ายอ่ะยิ่งยิ่งอ่อนมันถ้ามันอ่อนเกินไปมันไม่ดีนะ มันไม่ใช่ว่าอ่อนแล้วจะติดดีนะครับ ก็มันมีอ่อนพอดีพอดีนะแต่ตอนเนี้ยถ้าผมจะตัดแบบท่อนมันจะอ่อนเกินไป แล้วมันจะมันจะเหี่ยว จะเหี่ยวจะเน่าง่ายก็เลยขุดเง่าให้นะครับ ก็คือไปปลูกได้ติดแน่นอนนะครับ ก็เล่าให้ฟังนะครับ ตัดอ้อยลำเป็นลำต้องมีระยะห่างของหลุมของกอที่เพียงพออย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร หรือเต็มที่เลย อย่าให้อย่าให้ชิดกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ โอเค แล้วเราก็จะบริหารจัดสรรปันส่วนจัดการเลือกใช้งานได้หมุนเวียนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องรอรุ่นของอ้อยต่อที่มันห่างกันมากอันนี้ก็คือเราตัดได้ตลอดเลย ใช้งานได้ตลอดเลยนะครับ ภาพรวมเป็นแบบนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ